สวัสดีค่ะ มา ยายเหลียสิพามาลาบเห็ดถ่านพี่น้อง เห็ดถ่านดำๆนี่คือเห็ดถ่านเด้อพี่น้องนะคะ ต้มสุกแล้วนะคะ เนี่ยเราก็จะมาหั่นแบบพอดีคำนะคะ แล้วก็เอาไปลาบพี่น้อง ลาบคือลาบเป็ดลาบไก่ใส่เครื่องทั่วไปนี่ล่ะ เอารสชาติที่เราต้องการนะคะ พี่น้อง โอ้โห บอกเลยว่าอร่อย มื้อนี้กินเป็นลาบนะคะ หลังจากที่แกงมาหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็จะทำเป็นลาบนะคะ เนี่ยเราก็จะหั่นเป็นชิ้นจังซี่ล่ะพี่น้อง มา เราสิไปลาบกันเด้อบัดนี้ มาเบิ่ง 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 มากินนำกันบัดนี้ มา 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 สิพามาลาบเห็ดถ่าน มา อันใดตอนใหญ่เราก็หั่นลงพี่น้อง หั่นออกนะคะ มา ลาบทั่วไปนี่แหละ ใส่เครื่องทั่วไปนี่แหละนะคะ ใส่พริก อืม อืม ใส่พริก คั่วมายาย เอาข้าวคั่วมา อืม ข้าวคั่วเฮาก็คั่วเองนี่ล่ะ พี่น้องป้องปายนะคะ หอมหอมข้าวคั่วก็ได้ มา แป้งนัว ยายเอียดคิดว่าทุกคนต้องเก่งอยู่แล้วนะคะ เรื่องทำอาหารอีสานบ้านเฮานะคะ ทุกคนก็มีพรสวรรค์ในการทำอาหารปรุงอาหารอยู่แล้วนะคะ และอาหารอีสานเป็นอาหารที่ปรุงง่ายนะคะ เฮ็ดง่าย มักรสชาติใดก็เพิ่มเอาเติมเอานะคะ นี่นะคะ นี่ เอาบักนาวจักหน่อยแน่ บักนาว บักนาว มา เราก็จะหั่นบักนาวลง ลาบคือลาบทั่วไปนี่แหละพี่น้อง ปรุงแบบเดียวกันเลยนะคะ ปรุงเหมือนลาบเป็ดลาบไก่เรานี่แหละนะคะ เอารสชาติที่เราแซ่บนั่นล่ะ ใส่ลงไป อืม นะคะ นัวๆส้มๆจักหน่อยจะแซ่บนะคะ พี่น้อง อืม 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 เลยนะคะ คลุกเคล้า มันก็คลุกเคล้า คลุกเคล้านะคะ อืม แล้วก็สิชิมเบิ่งนะคะ แซ่บบ่ แบบเฮามักบ่นะคะ มันก็สิมาใส่ผักหอมพี่น้อง ใส่ผักหอมลงไปนะคะ ใส่หอมซอยลงไป มา ใส่หอมซอยลงไปพี่น้อง อืม อืม มา ลาบลาบลาบเห็ดถ่านนะคะนะคะ อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บนะคะนะคะนี่พี่น้อง หน้าตาดีปะคะ อืมกับข้าวเหนียวเนาะ ผักลวกจังหน่อยหรือว่าสั่งก็กินกับ ทอดปลาเป็นสันพี่น้องนะคะ แซ่บแน่นอน อืม อืมแซ่บ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องลองเบิ่งเด้อแซ่บ รับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะ ลาบเห็ดถ่านลาบเห็ดถ่าน แซ่บ สวัสดีค่ะ มา วันนี้มายืนยันตัวตนค่ะ นะคะ มากินข้าวกับลาบเห็ดถ่านนะคะ แล้วก็มายืนยันตัวตนด้วยค่ะมา ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง ข้าวกับลาบเห็ดถ่าน กับไข่เจียว อืมอืม อืมฟ้า มายืนยันตัวตนด้วยนะคะเป็นผู้จังสีละ ตัดผมสั้นเข้าร้านปิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> เข้ากับปรับปรุงเอาพี่น้อง ก็เหมือนกับข้าวนี่แหละก็ปรับปรุงได้นะคะ มักเผ็ดมักเข้มมักสมมักหวานปรับปรุงได้นะคะ ผมคือกันตัดมาบ่ถูกใจเฮาเฮาก็หั่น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 ออก เอาจนถูกใจเฮาพุ่นละเนาะ นะคะ มา เขาก็เห็ดถ่านมายืนยันตัวตนด้วยค่ะมา อืม อืม ไข่เจียว กินกับไข่เจียว มา กินข้าว ข้าวเช้านี่พี่น้อง ข้าวเช้านะคะ อร่อย มากค่ะ มากินกับยาละเอียดนะคะแซ่บแซ่บพี่น้อง ดัดแปลงให้กินนะคะ ลาบได้ต้มได้มกได้ ลวกได้ ลวกกินกับแก้วซื้อก็ได้ วันนี้เราจัดเมนูก็คือ ลาบ จัดไปอีกแบบมาค่ะมากินมาชิมด้วยกันนะคะ อืม กินกับไข่เจียวเนี่ย ทำบม ปลา อืม จะผักหลาย มามามา คำใหญ่ๆ บิ๊กๆ โตๆ อืม เห็ดถ่าน อืม มาแซ่บนำกัน กินตามฤดูกาลพี่น้องนะคะ มีปลากินปลา มีกุ้งกินกุ้ง มีเห็ดกินเห็ดนะคะ กินตามฤดูกาลเนาะ กินพอบ่ให้เขาตั๋วได้นะพี่น้องเนาะ <laughs> มาค่ะ มากินมากินด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ